รอบนี้ล่าสุดฮะหลังจากครม.เห็นโฉมหน้าค่าตาเห็นบอกไม่เริ่มขาดตลาด
<chuckles> ครับ
นักร้องนี่กว้านซื้อกันหมดเลย แล้วหลายคน
ครับ
เห็นบอกเป็นกิจจลักษณะจริงจังกว่าก่อนหน้าอีก
ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่คุณอดิศรเพียงเกษมาพูดวันก่อนนะฮะ
ครับ
คือรัฐบาลเขายังไม่เริ่มเลย ร้องไปแล้วเป็นสิบคำร้องแล้วนะ
ครับมี
อ่าบอกว่าเก้าคำร้องเราก็ไปไล่หามาจนครบแล้วฮะ ตอนนี้เก้าคำร้อง
คือวันก่อนพี่ก็บอกว่าตามตามที่เห็นคำร้องยังเห็นอยู่
อืม
สี่ห้า คำร้องที่เหลือเอ๊ะมันอาจจะอยู่ตรงไหนยังไม่เป็นข่าวตอนนี้ครบแล้วแล้วบอกเลยฮะร้องเนี่ยร้องตรงท่านนายกร้องเอ่อรัฐมนตรีซึ่งก็ไม่มีผลกับท่านนายกร้องพรรคซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อไทยก็คือยุบพรรคท่านนายกก็ไปด้วย
ครับ อืม อ่ายุบพรรคอืม ครับ
สุดท้ายโอ้โหมันจะทนกันยังไงฮะเพราะว่าแม้แค่คดีเดียวที่มีผลก็คือไปหมดเลย
ครับ ใช่ครับ แล้วก็มีการร้องกันไปถึงแบบเขาเรียกสุดขั้วเลย คือยุบทุกพรรค
ฮะ
อ่า คือไม่รู้บ้านเมืองนี้จะไปอยู่กันยังไงเลยนะ ยุบทุกพรรค
ครับ
คือไปกันถึงขั้นว่าจะให้ปลัดกระทรวงมารักษาการ
เพราะเพราะถ้าเกิด
รัฐมนตรีแทนอ่ะ
ไม่มีถ้าถ้ายุบทุกพรรคจริงรัฐมนตรีก็ก็คือหายหมด
นะฮะ ใช่ครับ
หายหมดทีนี้ตามกฎหมายคือรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงท่านปลัดกระทรวง
ครับ
ก็มาบริหารราชการแทนช่วงไม่มีแต่มันจะไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
<chuckles> นี่แหละฮะ
โอ้โหว่ากันไปไกลขนาดนั้นอ่ะทีนี้เริ่มจากอันนี้ก่อนตอนแรกเป็นข่าวเป็นคราว
ครับ
เอ๊มีไม่ทราบเป็นมืออะไรมือดีมือมืดมือที่สามหรือยังไง
ครับ อืม
ไปยื่นร้องแล้วก็บอกยุบพรรคเพื่อไทย
ครับ
และเขาให้เหตุผลเลยเอ๊ะมีการแต่งตั้งคุณพิชิตก่อนหน้าท่านอดีตนายกยังไม่โอเคไปเจอใครมาหรือเปล่าเลยมายื่น
อืม ครับ ครับ
แต่งตั้งคุณพิชิตแล้วเขาก็มีอะไรนะไทม์ไลน์อดีตนายกทักษิณไปถ่ายรูปที่ไหนมีรัฐมนตรีพรรคไปต้อนรับมีสสไปยิ้มแย้มให้เขาก็บอกอ้าวควบคุมครอบงำชี้นำหรือเปล่า
ใช่ครับ อืม ครับ นี่แหละฮะ ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา แล้วก็เป็นเรื่องของบุคคลนิรนามที่บอกเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็พยายามไปตรวจสอบว่าเป็นใคร ก็พอจะรู้กันเราๆว่าเป็นใครนะครับ
ครับ ฮะ
แต่ว่าท่านก็ขอร้องมานะฮะว่า เมื่อไปเสนอยุบอย่างนี้มันแรง
ครับ
ก็เลยเกรงเรื่องความปลอดภัย แล้วพอเราไปตรวจสอบก็เป็นความจริงครับว่า
อ๋อ ครับ
การไปยื่นยุบพรรค การไปยื่นตรวจสอบล้มล้างการปกครองต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อกกตเนี่ยมันไม่เหมือนกับไปร้อง ดี เอส ไอ หรือไปร้องตำรวจมันไม่มีกฎหมายคุ้มครองพยานครับ
อ้าว ครับ อ๋อคือถ้าไปร้องอันอื่นอาจจะมีการคุ้มครองมีเจ้าหน้าที่ประกบเอาไว้อย่างนั้นเถอะแต่อันนี้ไปร้องคาไว้ปุ๊บไม่มีกะ
ครับใช่ครับ ไม่มีครับ
อุ้ยแต่ถ้าไปสปอตไลท์ตกคงไม่อันตรายมั้งครับ <laughs> แต่อย่างว่าแหละเจ้าตัวอาจจะกังวลเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ครับ อืม
อ่ะก็มีหลายเหตุการณ์นะครับก็เป็นเหตุบอกว่านี่แหละไปยื่นร้องนะครับควบคุมครอบงำชี้นำซึ่งถ้าเกิดสมมติเรื่องนี้ไม่ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเป็นผลมันก็มีผลมีสิทธิ์ยุบพรรคมันก็ลำบากอีกอะ
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็ต่อมาก็เป็นคุณเรืองไกรนะครับทีแรกเนี่ยไปยื่นเรื่องของนายกอุ๊งอิ๊งที่ว่าลาออกจากการเป็นกรรมการบริษัทเนี่ย
ครับ ครับ
ทันเวลาหรือไม่ตอนที่รับตำแหน่งนะครับ
เออ ครับ
ทีนี้พอถัดมาอีกไม่ไม่กี่วันมีการไปสัมภาษณ์คุณทักษิณใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องครอบงำเนี่ย
ครับ อืม
แกก็กลับมาบอกว่า
ไม่ไม่ได้ครอบงำผมครอบครองนะฮะ
อ่า ปรากฏว่าทางคุณเรืองไกรก็ไปเปิดพจนานุกรมเลยฮะ
ครับ
ครอบครองนี่หนักกว่าครอบงำอีกฮะ
ว่าว่ากันตามความหมายตามพจนานุกรม
ครับ อืม
นะครับบอกคำว่าครอบครองคืออะไรนะเป็นเจ้าของ
ใช่ฮะ
นี่เป็นเจ้าของนายกเลยเหรอใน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 คำร้องคุณเรืองไกรอะนะ
อืม ฮะ
นะครับนี่ท่านเป็นยิ่งกว่าครอบงำอีกนะ
ยิ่งกว่าครอบงำก็เลยกลายเป็นน้ำหนักขึ้นมาแล้วแกก็ไปร้องเรียบร้อยแล้วนะฮะของคุณเรืองไกรนี่ตอนนี้น่าจะสองคำร้องแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะ เนี่ย
อ่ะแล้วก็
เราก็ไปรวบรวมมาครับอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วคือนักร้องนิรนามแล้วก็คุณเรืองไกรเนี่ยคดีที่สองกับสามนะครับ
ฮะ ครับ
นะฮะเรื่องคุณสมบัติเรื่องการครอบงำครอบครองเนี่ยนะฮะ คดีที่สี่ครับคือคณะนิติชนเชิดชูธรรมฮะแต่ไปยื่นกกตเรื่องความเป็นรัฐมนตรีนะฮะของคุณแพทองธารสิ้นสุดลงหรือไม่รวมไปพ่วงถึง
ครับ อืม ฮะ
คุณทวีสอดส่องกรณีชั้นสิบสี่
คือถ้าเกิดท่าน ท่านทวีกรณีชั้นสิบสี่ตอนนั้นอดีตนายกเนี่ย
นะครับ ครับ
ท่านทวีจะมีประเด็นปัญหาหรือไม่
ครับ
และถ้าเกิดสมมติท่านทวีมีประเด็นปัญหาปุ๊บ คุณแพทองธารแต่งตั้งเข้าไปอีกปั๊บ
ครับ
มันจะคล้ายๆกรณีคุณพิชิตกับนายกเศรษฐาหรือไม่นะฮะ
อ่าใช่ใช่ครับเหมือนกับคล้ายๆกับว่าโดนโดนตรวจสอบอยู่แล้วอ่าวิญญูชนรู้อยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ โอ้โห คำนี้พี่ก๊อฟ
<laughs> ทีนี้อ่าก็มีการชี้แจงเบื้องต้นกันมาครับบอกว่าที่คณะนิติชนเชิดชูธรรมเนี่ย
ครับ อืม
ไปร้องเนี่ยไปอ้าง รายงานของกรรมการสิทธิ์ที่ไปตรวจสอบก่อนหน้านี้
ครับ ฮะ
ก็ปรากฏว่ามีการไปเปิด รายงานของกรรมการสิทธิ์ ก็ปรากฏว่าที่กรรมการสิทธิ์เขาไปตรวจสอบเนี่ยแล้วเขาสรุปรายงานออกมาแต่ยังไม่ได้เผยแพร่อย่างชัดเจนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของที่ไปร้องโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
กับร้องเรือนจำ
ครับ
ไม่ได้ร้องรัฐมนตรี อ่าเขาก็บอกอ้าวแล้วรัฐมนตรีไปเกี่ยวอะไรอ่าก็เลยเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องไปติดต่อทางคณะนิติชนเชิดชูธรรมเนี่ยว่าจะว่ายังไงอ่ะส่วนนี้นะครับครับ
อ๋อ เออ ครับเพราะว่าเรื่องอาจจะไม่ใช่อย่างโรงพยาบาลท่านก็ไม่ได้ดูโดยตรงอยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับครับ
ห้าหกเจ็ดครับก็ยังเป็นคณะนิติชนเชิดชูธรรม
ครับ
คณะเดิม
ไปยื่นไว้ก่อนหน้านี้
ครับ
นะครับยื่นไปแล้วสามคำร้องคือยุบพรรคเพื่อไทยเรื่องครอบงำนะครับเรื่องขอให้นายทะเบียนพรรคการเมืองออกคำสั่งให้กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ
ฮะ อืม
นะฮะแล้วก็ขอให้กกตยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายกอุ๊งอิ๊งต้องสิ้นสุดลงหรือไม่
ครับ
คือยื่นกันตั้งแต่ <laughs> ยังไม่เริ่มงานนะครับ
นี่นี่จะตูดอย่างที่บอกนะฮะนายกอุ๊งอิ๊งจะเริ่มได้อย่างเป็นทางการคือแถลงนโยบายเสร็จนี่ยังไม่แถลง
ใช่ครับ ยังครับ
และนี่เพิ่งเจ็ดยังมีแปดเก้าอีกท่านผู้ชมฮะแต่บอกยังไม่ชัวร์เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
<laughs> ครับ อืม ครับ อันนี้พูดกันมาเยอะและเรื่องการที่ไปถือหุ้นในสนามกอล์ฟอัลไพน์
ครับ
ซึ่งสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่าตัดสินกันถึงศาลเป็นถึงที่สุดแล้วว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์
ครับ อืม
นะครับทำสนามกอล์ฟไม่ได้นะครับอันนี้ก็อ้างว่า อ่ะจะไปโยงเรื่องจริยธรรมหรือไม่วิญญูชนรู้แล้วอีกนะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออ่าเรื่องของการแจกเงินหมื่นโดยมิชอบแต่อันนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญตีตกไปแล้ว
ครับ ครับ
ผมว่าเรื่องที่เก้านี้น่าจะเป็นเรื่องของไปยุบทุกพรรคมากกว่าที่เราพูดกันตั้งแต่ตอนแรก
ฮะ คือผมเอ๊ะวันนั้นอ่านข่าวพี่ก๊อฟท่านผู้ชมเห็นบอกอะไรนะใครจะไปยื่นร้องนายกอุ๊งอิ๊งตั้งแต่นู้นเลยอ่ะเออสมัยสอบเข้ามหาวิทยาลัย
นะครับ ใช่เรื่องจริยธรรม
ฮะแล้วคือผมเนี่ยห่างกับคุณอุ๊งอิ๊งประมาณปีสองปีเนี่ยคือมันยี่สิบปีเขาแบบยี่สิบกว่าปีแล้วด้วยเนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าถ้าสมมติจะร้องเรื่องนี้ได้นะอีกหน่อยนายกคนไหนจะเข้ามาโทษเถอะจะเพื่อไทย
อืม
พลังประชารัฐจะภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติจะเป็นพรรคประชาชนต้องไปถามเลยตั้งแต่สมัยโอ้โหไม่รู้ถ้าสมัยมหาลัยยังยื่นได้อีกหน่อยต้องถามมัธยมเคยไปทำอะไรใครไว้ไหม
บางคนแซวว่าเคยขโมยยางลบเพื่อนหรือเปล่า
สมัยเด็กๆถ้าขโมยยางลบอาจจะโดนยื่นสอบจริยธรรมวินยูชนตระหนักได้ว่านะฮะ
นะไปโดนตีหน้าเสาธงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเรื่องนี้ประมาทไม่ได้เพราะว่าคุณช่อโดนแล้วนะ
ครับ ฮะ
สมัยเป็นนักศึกษาไงที่โดนนะ
อ่าใช่ใช่ตอนนั้นก็เข้าใจว่าตอน
อืม ครับใบดำเลย
ตอนจบด้วยเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้พอไปร้องกันเยอะแบบนี้เมื่อกี้พี่กอฟพูดแล้ว
ใช่ฮะ อืม ครับ
อันนี้ที่เราพูดมาในเก้าเรื่องก็คือยื่นตรงท่านนายกรัฐมนตรีที่จะมีผลกับท่านนายกกับเรื่องยุบพรรคแต่อันนี้ฮะยุบมันทุกพรรค
ครับ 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 ทุกพรรค ยุบทุกพรรคนะฮะโดยอ้างเหตุการณ์วันที่สิบสี่สิงหาคมนะครับก็คือวันที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปสอยท่านนายกเศรษฐาแล้วก็ตอนบ่ายเย็นค่ำวันนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ใช่อ๋อ
ก็มีการที่หัวหน้าพรรคหรือตัวแทนพรรคทุกพรรคเนี่ย
ประมาณสักทุ่มหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยขับรถเข้าไป
ใช่ฮะไป เข้าบ้านอาจารย์สองล่านี่นะครับแล้วก็เข้าไปคุยกันโดยที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ได้อยู่นะฮะไม่ได้อยู่ในบ้าน
ครับ ตอนนั้นคุณอุ๊งอิ๊งไปจีนเป็นมินิวปอเขาไปดูงานกันที่นู่น
ไปจีนครับ ครับนี่นะฮะ
นะฮะแต่เนี่ยเนี่ยผมก็พูดตลอดท่านภูมิธรรมท่านชี้แจงแล้วนะ
ครับ
เขาแค่คิดถึงกันแล้วเขาก็เลยไปเจอกัน
อืม อืม
ผิดเหรอคนคิดถึงกัน
นั่นแหละ <laughs> อ่าแต่ทีนี้เขาก็ไปจับโยงว่าอ่าพอออกมาก็มีข่าวทันทีว่าแคนดิเดตนายกเป็นใคร
เออ เนี่ยฮะ อ๋อ ครับ
ถึงแม้อีกวันหนึ่งจะมาเปลี่ยนคนก็คือเดิมเนี่ยเป็นคุณชัยเกษมและพออีกวันนึงมาเปลี่ยนเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแต่เขาบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นหลังจากเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า
ครับ ฮะ อ๋อก็อาจอาจจะเป็นอีกอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้
อืม ครับ
เอ่อถ้าต่างคนต่างร้อง
ครับ
เราก็เห็นแล้วนักร้องเขาก็ทำงานกันทุกยุคว่ากันตรงๆอะนะแต่พอยุคนี้ทำไมดูแหมบางทีมันเหมือนสอดประสานคนนี้ร้องเรื่องนี้คน
ครับ อืม <laughs>
คนนั้นร้องอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
คนละหน่วยงานตามความชำนาญเลยเนี่ยก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะว่า
อืม
แบ็คดีมีการปรึกษาหารือกัน
ครับคือตอนนี้เราต้องบอกว่ารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เริ่มงานคือหมายความว่าสตาร์ทนะฮะ
ครับ
วันที่เข้าถวายสัตย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลกันเต็มตัวแล้ว
ครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมาแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีคนไปแย่งซีนฮะ
อืม ห้า
คือพรรคพลังประชารัฐครับ
บิ๊กป้อม
สตาร์ทเหมือนกัน
สตเออ
สตาร์ทเป็นฝ่ายค้าน